ซื้อหยังได้แน่ใบ50นี่
ซื้อขนมได้
ซื้อขนมได้จักถุง
ได้หลายถุง
ได้หลายถุงถุงเท่าได้ขนมฮะ
บ่ฮู้
<laughs> มันได้ เอาสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันรอบค่ำพี่น้องเอ้ยโดย เนาะพอดีทางบาลีพี่น้องเอ้ย เดินทางมาเบิ่ง มาเยี่ยมมายามนี่แหละทางประตู ที่บาลีเคยเข้ามาแต่ก่อนโดนเติบแล้วเนาะกับทางลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นครอบครัวหนึ่งเนาะ เป็นอีกครอบครัวหนึ่งแหละที่ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยอยู่ริมทางใหญ่นี่เนาะ อาศัยดินดอนตอนหญ้าเขาอยู่แล้วก็มีทาง มีหลานน้อยมีลูกน้อยนำได้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นี่เนาะแต่ก่อนเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเห็นเพิ่นอยู่นี่แต่ ทางบริเนี่ยเห็นเพิ่นย้ายไปพุ่นหลายมื้อแหละบ่ได้มีโอกาสแวะเยี่ยมยามเบิ่งมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลย แวะเยี่ยมแวะยามเบิ่งทาง พ่อตู้เพิ่นนี่เนาะโดยพี่น้องเอ้ย เป็นแนวใดเนาะ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่แนวใดอันนี้พี่น้องเอ้ยโดย โอ้ผู้หัวหำน้อยนั่นก็ได้ สบายดีเจ้า สบายดีเจ้า ประตูหากอาบน้ำแล้วบ่
โดย
ใช้เสื้อก่อนก็ได้ไปหาเสื้อใช้ก่อนเดี๋ยวไปหาหมอหำน้อยนี่เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ ปลูกผักบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังหำน่ะ ฮะ พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังสวนผักสวนหญ้าเราบ่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ สบายดีงามๆโอ้เฮ้ยเฮ็ดหยังนั่งเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ ฮะ <laughs> นั่งเฮ็ดหยังนั่งลิ้นขี้ดินอยู่นี่ โอ้โดย หมอหำชื่อหยังก่อ
ชื่อบอส
นะบ่ชื่อบอส น้องบอสบ่ โดยเลยเฮ้ยว่าน้องหยังก่อประตูน้องบอสบ่ เบิ่งเด้อนะบ่เบิ่งเด้อมานี่ไม้นี่ เดี๋ยวนั่งคัดสมาธิดีๆดู พี่น้องเอ้ย จื้อนะบ่าวอยู่บ่ ฮะ บ่จื้อ ประตูจื้อเฮาอยู่บ่ จื้ออยู่บ่จื้อเฮาอยู่บ่วะ จื้อจำเฮาได้อยู่บ่
ได้อยู่
จำได้อยู่
โดย
<laughs> เป็นอะไรคือได้ง่าย เถียงมาพี่
มันหมดอยู่บ่ได้ลมฝนน้ำ
ก็เลยย้ายมาพี้
โดย
โดยพี่น้องเดี๋ยว ยับมาพี่ก็ได้มัน
ฝนตกแห้งเนาะ
เดี๋ยวนะ
วานนี่
แดดมันส่องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหันหน้ามาพี่ก็ได้แดดมันส่อง มา แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมาฝากซ้ำมีแต่เอาเดี๋ยวสิเอาเงินให้หมอหำนี่
บึ้ม
พายุเข้าบ่มื้อน่ะ
ฮะ
พายุเข้าอยู่บ่มื้อน่ะ
โดย
แต่ว่าหลังคายังบ่ไปเนาะ
ว่ามันสิปิ้นไปเบิดไรวันนี่
ยังอยู่
ผ้ายางนั่นน้อยผ้ายางมัดผัดดุดปุ๊ด ไฟผมที่หนึ่งเข้า
เดี๋ยวเด้อ โดย โอ้แต่ว่าหลังคาบ่ไปเนาะ
โดย
หลังคาเถียงหน้าเฮาไปเบิดเลย ดีของเจ้ายังบ่ไป
ฮะ
หลังคาบ่ค่อยได้ยินบ่
โดย
ดีหลังคาเจ้าบ่ไปว่ะ
ย่างน้ำมันนี่แหละย่างน้ำหูนี่
หูเราตึงพี่น้อง
มันลังอึ้งอึ้งอยู่เด่นบ่ได้ยินเพียง
บ่ได้เคยไปหาหมอบ่ซะ
ฮะ
ไปหาหมออยู่บ่
ถามหมอนะ
แม่ไปถามเพิ่นอยู่บ่ว่ามันเป็นหยังหูนะ
บ่มีแนว <laughs> อยากได้แนวมาใช้อยู่เพราะมันดัง
<laughs> เจ้าบ่ได้ไปหาไปบ่เจ้าบ่ได้ไปกวดบ่ซะ
ฮะ
เจ้าบ่ได้ไปกวดบ่หูเจ้านะว่ามันเป็นหยังนะ
กวดห้องหมอนะ
แม่น
ไปถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า มันอิงใช่ธรรมชาติเพิ่นว่า
มันเป็นธรรมชาติ
แก่แล้วมันหนักเป็นเพิ่นว่าได
บ่มีทางรักษาบ่
ถามกับโตด็อกเตอร์ผู้เพิ่นปาดท้องนี่แหละ มันอิงตามธรรมชาติเพิ่น
เป็นธรรมชาติบ่
เพิ่นแก้บ่ได้เพิ่นว่าอายุแก่แล้วมันหนักเป็นชัยเพิ่นว่า
เป็นธรรมชาติ
เป็นแบบลมออกหูนี่นะมันดังเอิ้งเอิ้ง
ดังอิงอิงอิง
หอยยากน้ำเดียวนี่แหละกระเจ้ามาจนนั่งก็โอ้ยกระเจ้าจนหัวขวัญช่วงพวกแม่ยิงนะมาหลายได้
โอ้เพิ่นมาสัมภาษณ์บ่สิบ่
โดย เป็นมาสัมภาษณ์นะมาหนึ่ง
มาเยี่ยมมายาม
5-6 คนพอเปิดเข้าแต่ละคนละคนบัดมาเพิ่นพวกเพิ่นหัวขวัญ <laughs> มันบ่ได้ยินเพียง
บ่ได้ยินหู
มีแต่แม่เนี่ยได้ยินแน่ผัด แต่บางนี่ได้ยิน
ผู้นี้ได้ยิน เจ้าผัดบ่ค่อยได้ยินเนาะ
นะ
เจ้าผัดบ่ได้ยินหู
ได้ยินทางมันบ่จักขอความเว้านะ ได้ยินเล็กน้อย
ได้ยินเล็กน้อย
โดย บัดถามเรื่องจังซั่นจังซี่มันบัดเฮาไล่ไปมันบ่จักบาดนะ กันมาปากเสียงดังๆ
<laughs> ดังเลยได้เฮาว่าเฮาดังเลยได้นี่
<laughs> ลังอยู่บ่ปากนะ
ดังแล้ว
<laughs>
เต็มที่ได้นี่พี่น้องเอ้ย หมอหำนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่หำ
บ่ได้เข้า
เป็นจั่งใดคือบ่เข้า
มันยากแน่ๆมัน คันไปผัดบ่แม่นเข้าผู้เดียวบัดนี้เข้าถึงแม่ไปเผาจน เข้า2-3 เดือนแล้วเข้าอยู่ลักโชกพุ่น ไปเผา คู่มือคู่มือ บัด บัดบ่ได้ไปได้มาเฉยข้าแต่เผาคนเข้าโรงเรียนหน่อย
โดย ซื้อหยังซื้อมอดจะบ่น้องมอดจะบ่กินนี่
อันนี้ก็บ่มีเงินเสียให้เพิ่นก็สิไปเข้าไปเสนอเพิ่นแล้ว บัดบ่มีเงินเสียเด้อจ้า เสียเข้าทำอิฐนะ
เจ้า
เพิ่นว่า300,000เสีย
300,000 กีบ
โดย
เข้าโรงเรียนหั่นใด โดยอันจักปีแล้วก่อนน่ะ พอโตจักปีหามเจ้าจักปีก่อน จักปี
อยู่เพิ่นหมดมีแต่ 10,000 นึงเสีย
อยู่พุ่นหั่นบ่แต่มันไกลบ่
เสียให้ ยกนายครูเพิ่นกินน้ำกินในใน10,000 กีบมันว่าเพิ่นเอาน้ำ10,000
โดย โอ้เสียแต่เราบ่ได้ยินหูแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จักปีแล้วล่ะเจ้าจักปีก่อน บ่ฮู้บ่
นะ
เพิ่นจักปี
7-8 ปีแล้ว
7-8 ปี หานบัดเฮาบอกค่อยๆสิบ่ได้ยิน
หลายเติมนะ
7-8 ปี บ่ได้เข้าโรงเรียน
เมื่อคน แน่นี่คนน้อยออกแห้ง
แต่ว่าลูกเจ้าแท้ๆบ่
ฮะ
เป็นลูกกันแท้ๆบ่ลูกเจ้าแท้ๆบ่
อันใด
ผู้น้อยนี่
หลานนี่
หลานเจ้าบ่
หลาน ลูกแม่ ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นไหนอัตตปือพุ่น
โดยบ่ลีก็ลืมนะมาดนแล้วพี่น้องเอ้ย
มาปีใหม่หากะเมื่อนี่ได้3-4-5 มื้อนี่
แม่เพิ่นหัน
แม่ฮะ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมาดินมาพาดินนะ
โดย
ว่าเพิ่นมาก็ได้ข้าวสอบหนึงให้ไว้ให้กิน
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs>
โดย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะมาบ่นำนะบ่พี่นะบ่จะถามเจ้าจะเข้าอยู่บ่โรงเรียน ฮะเป็นหยังคือบ่อยากเข้า มันเลยสิมีความรู้ซะว่า <laughs> เป็นหยังคือบ่อยากเข้าโรงเรียน
มันแดดมันร้อนบ่มักกินข้าวกินน้ำมัน
อันนี้หั่นบ่ จ่อยซ้ำพี่น้องเอ้ย
มันร้อนพี่ดึก จะมาหากระชุมกระเย็นมื้อนี้แหละของฝนตกวันนี้
เป็นหยังจังบ่อยากเข้ามันก็บ่มีความรู้แหล้วให้เว้า
ก็พาเพิ่นปลูกมันอันนี้แหละปลูกดิน
ไผเฮ็ดเจ้าบ่เฮ็ดหลายละขวดเจ้าบ่เฮ็ดกับพ่อตู้ ไผเฮ็ดไผเฮ็ดซะ แม่เจ้าบ่
พอเพิ่นเนี่ยมาเฮ็ดหัวให้นี่
<laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าอยู่อันน่ะถ้าอยู่กับเจ้าเพิ่นเว้าเก่งบ่
นะ
เพิ่นเว้าเก่งบ่ถ้าอยู่กับเจ้าผู้นี้ฮะหลานเจ้านี่
พอปะ
เพิ่นเว้าเก่งบ่
พอคนนี้
ผู้นี้
พอหน้า พอผู้ไปมาพอหน้ามัน
<laughs> เพิ่นเราบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยตอนอยู่กับเจ้าน่ะเพิ่นเว้าเก่งบ่เพิ่นอายบ่นี่หั่นน่ะ
<laughs> ยังได้ ยังรู้ได้ มีแต่หลานนี่แหละหลานน้อยเนี่ย
โอ้
เจ้าจัก
หูเราบ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ย อืม
จะเบิด นับตั้งแต่เชโนเชเน เชเบิดหัวจักเบิด
<laughs> ชื่อว่าเลขที่ฐาน
กันไปเข้าตลาดกันถามชื่อก็ว่าเท่าไรเขากันว่านั้นโอ้50 เนาะ
หูเราตึงพี่น้องเอ้ย
คันชี้นิ้วเดียวมันแสน
ที่เดียวนี่แสน
โดยคันเขาชี้นิ้วเดียวมันแสนโนด
ถ้าชี้ห้าได้ซะ
กันว่า50บ่หรือ40 30แต่เอานิ้วมือ
อีมือชี้เอา
โอ้ยลำบาก
<laughs> โอ้ยมันหูบ่ได้ยินมันก็ลำบากแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนั้นเมียเจ้าน่ะหูดีอยู่เนาะ ปกติอยู่บ่
ฮะ
มาพี่จะมา
ไหนมาพี่ต่อ
<laughs> มาด้วยกันพี่ <laughs> มันเว้าบ่ได้ยินอาบน้ำก็อาบอยู่นี้อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มองอาบน้ำอาบในเรา ใช่บ่โอ้จอใหม่บ่นี่พ่อตุ
ทางใหม่
ทางใหม่พี่น้องเอ้ย
จังว่าง่ายนี่เอามาพี่
โอ้ คักแท้นี่ ช่างเอาใหม่ว่าซั่น
น้ำแห้งอยู่ตัวนี้
น้ำแห้งอยู่นี่เนาะ โอ
จังว่าง่ายมาเห็ดสวนตัวนี้ทางตัวนี้
้ โดย <laughs> ดีแพ้แต่ว่าหลังคาเรานี่ยังบ่ไปพี่น้องเอ้ยโดย
ผ่านี่ได้ขาดแต่มายืนนั่ง
อยู่นี่บ่
โดย ผูกจองเสดักนี่เนี่ยมันขาดลมมันเข้า
ตะกี้เราอยู่พุทธพี่น้องเอ้ยโดย
จะมั่งตัวนั้นมานี่
แต่ว่าทางเจ้าน่ะหูปกติอยู่บ่ได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยิน <laughs> ตัวนั้น
<laughs> เบิ่งเหรอ ประตู มะม่วงยังแสนม่วงชุกบ่นี่
ม่วงลนนั่นนี่ม่วงสอ
ม่วงดิบบ่
ม่วงดิบมันหนักลน
โดย ได้ยังกินมานี่เอ้ย
ซุปผักซุปเห็ด
ซุปเห็ด เป็นได้คือได้มานั่งอยู่นี่
นั่งเล่น
อันนอนอยู่นี่แล้วบอกกลางคืนหรืออะไร
นอนผู้เดียวนี่
นั่นผู้เดียว
พวกเพิ่นนอนเทิงบน
หลานนอนเทิง
เจ้าน่ะนอน
คอยนอนผู้เดียวอยู่นี่
เจ้านอนอยู่นี่
เลย
เมียน่ะนอนอยู่เทิงพุ่น
ป้าพวกเพิ่นนอนอยู่เทิง
เออ
นอนผู้เดียว
โดย อันขี่แต่พื้น <laughs> มันบ่ฮ้อนปะโทบ่อันนี้หั่นน่ะ
จุออกคอยออก
เออ
นอนก็บ่อยู่ขโมยดอก
มีขโมยอีกบ่แถวนี้ก็ได้
นี่แหล้ว
นี่หมดแล้ว
หั่นมักอื้อหั่นซอยยำย่างอยู่เขาเอาเบิด
บังเอิญน่ะก็หาย
เอาคืนมื้อวันพฤหัสแหละ
เออ
มักอื้อ เดืองซื่ออยู่
เป็นขโมยธรรมชาติ
เบิดเลยเขาเฮ็ด
ดื้อลูก
เออ <laughs> แมงมีบ่ โดยหาอยู่หากินได้ใช้แต่ละมื้อน่ะ
โอ้ยแค่ หาซับขา
ฮะ
หาซะหานั่นนะฮะคุ้มหอยซาปลา
หางมหอยหาซาปลาไป บ่ได้หาแนวค้าแนวขายบ่
บ่ หาเป็นขาย
เออ
อย่าดื้อลูก
ยันว่าไปหาหน่อไม้หน่อมันขาย
โอ้ยทำไมฝนบ่ตกบ่ออกเนาะ
แต่เก้าหาขายอยู่บ่ซะ
หาขายอยู่ฝนบ่ตก
เออไปขายอยู่ไสเอ่ย
แบบนะ
ไปขายอยู่หลักแปดพุ่น แต่เก้าหาใดเอาไปแนวใดใช้แนวใดไป
จ้างรถมาเสร็จแล้ว
จ้างรถไปอันนี้นี่รถแจ็คเจ้าบ่ตัวนี้หั่นน่ะ
เออรถจักรพ่อเพิ่นหากระแปลงแล้ว
เออ
หากระแปลงแล้วมือแปลงแบบว่า
โดย เคยมีอันนั้น YouTube เพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์อยู่บ่
เคยแล้ว
จักคนมาจักคน
คุณพ่อประชาชนทำไม่ยิ่งคนเดียว
มีผู้หญิงเข้ามานำบ่ เออ โดย อยู่นำกันจักคนอยู่เฮือนอันนี้หั่นน่ะ
สามก็บอกใช้ลูกชายหล่าคนหนึ่งคน
อันนั้นผู้นั้นลูกชายเจ้าบ่
นี่
ลูกชายหลาผู้นี้น่ะหลาน
หลานเนี่ย
อ
โทรศัพท์สากืแบตใหม่
ม
เล่นจนแบต
<laughs> มีโทรศัพท์ใช้พร้อมบ่มีอยู่บ่
นี่แม่นปลาไว้ฮะ
เออแม่เพิ่นป้าไว้ให้
เครื่องนึง
แม่เพิ่นอยู่ลุ่มพุ่นแม่เพิ่นอยู่อัดอยู่ไสก็ประตู
ยาตะปือ
อยู่อัตตะปือพุ่น แล้วเพิ่นซื้อชานกันได้กับประตูแล้วคือหูบ่เฮาเว้าบักเบิดแฮงเพิ่นยังบ่ได้ยินอยู่
เราได้ยินเนาะของเนี่ยขยันทำใจมา
เออ ข้าวน้ำเจ้าก็พอกินอยู่บ่เอ่ย
ซื้อเด็กซื้อเบา
และยังพอมีกินอยู่บ่ตอนนี้หั่นน่ะ
เออบ่มีกิน
เออ เคยขาดแคลนบ่แต่เก่าหั่นน่ะ
เออเคยขาดแล้ว เอา
โดย
แต่ลูกสาวกับลูกเขยมากับเด็กสาวอยู่ชื่อนะครับไปถ่ายทำเป็นเรื่อง
เออโดยอันนี้ดินอยุดดินนี่ก็เป็นดินเพิ่นบ่เจ้าอยู่นี่กะ
อืม
เออเจ้า
แต่ลูกชายอยู่พุ่นพาไปซื้อบัดนี้มันนี่ก็ซื้อแต่10 โล20 โลแล้วบัดนี้บ่มีผู้พาไปขาย
ปากตีนนะ
ข้าวนั่นก็ซื้อเทื่อละ10โล20โลซั่นบ่
อืมซื้อแต่ เดี๋ยวนี้หันซื้อเป็นซอสมันตั้งแต่เขาอยู่
อืม
เป็นแผนพันนะ
โดย พี่น้องเอ้ย
เขาแต่ไปกินไปขี้เขาซอยหากินเบิดเขาก็
<laughs> ข้าวยังแซ่นนั่นอยู่เทิงหั่นน่ะ
โอ้ยเขาแห้งเขา
ข้าวแห้งบ่
ข้าวแห้ง
แห้ง ตากไว้ทำไมมา
<laughs>
ข้าวแห้งเพิ่นช่วยนะเนี่ยพวกเพิ่นเฮ็ดบุญช่วยแล้วกินบ่ทันมันแห้ง
ทอด ตากไว้
เออ
เราจะให้พอกระปานี่จะไป
ข้าวเย็นเพิ่นเอา
มื้อแลงสิกินข้าวกับหยังซั่นมื้อแลง
ซุปผักเลยซุปผักก็เพชรยังไม่ได้กิน
ซุปผัก โดยเจ้าจะกินหยังหลายแนวแซ่บๆเว้าดูเว้านำละว่าจะกินหยังแนวแซ่บๆ
อืม กินผักกิน
นมเล็กแต่ซอยอยากกินอยู่บ่ เย็นๆดีโด้ดีเด้ได้กินอยู่บ่ร้อนๆได้กินอยู่บ่
ไม่กินจะเกลือแล้ว
ฮะ เป็นจั่งใดคือบ่ได้กิน ฮะ
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
ชื่อกันมันเข้าในบ้านมืดมันนั่นก็แม่ให้เมื่อแม่สิเมื่อให้50ก็เติมบัตร
<laughs> อยากกินอยู่บ่คันอยากกินนะว่าสิเอาเงินให้นี่ กินบ่
นี่
พี่น้องเอ้ย
มัน
ร้อนช้ำอากาศร้อนช้ำเนาะ
ไปตลาด น้ำยังไม่อาบเลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเงินก่อน นี่ครับ ใบหยังตัวนี้
และกะนั้น
ใบหยังอันนี้
ไป50
ใบ50
อะไรมันจ๊ะ
คือจักแท้
โอ้ยหวังแม่หาย
<laughs> ซื้อหยังได้แน่ใบ50นี่
ซื้อขนมได้
ซื้อขนมได้จักถุง
แม่นั่นแม่งด่า
ได้หลายถุง
ได้หลายถุงถุงเท่าได้ขนมฮะ
บ่ฮู้
<laughs> มันได้สิได้กินฉันว่าแล้วบ่ฮู้
นี่ไปตลาดแม่แม่เพื่อนอย่างน้ำเลย
มีบ่ล่ะ
<laughs> น้ำในได้กินใช้สารเอื้อย
กินในน้ำสั่งเลย
กินน้ำก๊อกนี่ โอ้พี่น้องน้ำมันบ่ค่อยสะอาดเด้อันนี้เนาะน้ำเป็นขี้ดิน
เดี๋ยว จองเอา
กองเอา โอ้เป็นเพิ่นเป็นอิหยังก็เพิ่นเว้าน่ะกินแต่ก่อนมันเป็นหยังก็เป็นนิ่วบ่เป็นหยังก็
เป็นแนว
เป็นนิ่วแล้วกินน้ำบ่สะอาดพี่น้องเอ้ย เอานะบ่าวเอาเงินให้ไว้ไป ไว้ให้แม่เจ้าไปซื้อกินเด้อ กินนำกันนะเฮ็ดได้เอาล่ะ พี่น้องเอ้ย ไว้ไปซื้อขนมน้ำเย็นๆกินเด้อ โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย บัดยามมันว่ามีเห็ดมีหอนเจ้าก็หาไปขายอยู่เนาะ
เออหาเนี่ยหา ตกเพราะนั้นก็ตกแม่ก็ไปเก็บ
ถ้าสมมุติมันเฮ็ดออกจักหน่อยนี่ก็หาไปขายคือกันบ่
ขาย
เออ ยามนี้บ่มีเวียกก็อยู่ซื่อๆเนาะบ่มีแนวเฮ็ด
ขายเดียวขายเบิด
มัน หาแปลงก็บ่ได้บ่มีไปสัง
กลับแล้ว
โดย หน่อไม้หน่อมันก็ไปขายยามน่ะเนาะ
ไปไกลก็บ่ได้เมื่อยไปไกลก็นี่
หน่อไม้ก็มันบ่มีดอก
ไปก็แม่มื้อนี้นะ
หน่อไม้ก็บ่
โอ้ดอนนี่ก็ไกลเติบแล้วทะลุบ้านเฮาพุ่นบ่จักนี่
บ่มีเพียงในดงอันเนี่ย
บ่ได้มีไปหยังบ่
ไกลเติบ
มี โอ้มีอยู่ดอกยามเฮ็ดยามหอนกะ
เป็นผึ่งเป็นผาก็มีแต่บ้านอื่นผมมาเอา
พระเพิ่นมาหา
<laughs> โดย พี่น้องเอ้ย
พระคนละพระ
มันบ่ปรุงเพียงนาพักนี่ช่อมก็บ่ปรุงบ่เพียงแห้งตาย
เจ้าเจ้า ไปนะบ่าวกลับป้าแล้วเด้อบัดนี้เด้อ จ่อยช้ำเนาะ
โอ้ยข้าวมันบ่กิน
ข้าวก็บ่กินลิ้นเกมบ่
โอ้ยเกมมันโทรศัพท์
ติดเกม
เล่นโทรศัพท์
เอ อเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
กินหน่อยเดียว
ได้นะบ่าวกลับป้าก่อนเด้อ ป้าบ๊ายบายก่อนบัดนี้สบายดีก่อน
ไป
เร็ว
ไปลูกไปไป แก
เอาเดี๋ยวจะได้เงินสันนะบ่าวมารอบหน้าเดี๋ยวจะเอาเงินให้สบัดนี้
ไปแม่
นบมืองามๆก่อนสบายดีกล้องกันนะบ่าวก่อน เออพี่น้องไปกลับป้าเด้อพ่อตู้เด้อ กลับป้าเด้อเอ้ยเด้อเจ้าสบายดีไว้ซื้อหยังกินตอนเย็นเด้อโดยพี่น้องเอ้ย เพื่อนซานลานเป็นเราก็ได้เนาะ เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยอากาศดีโพดแล้วอันนี้ แต่ทางพ่อตู้เพิ่นหูตึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เราบ่ค่อยได้ยินภาษาเนาะโดยอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่ลีเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเบิ่งทางครอบครัว พ่อตู้นี่แหละกับหลานเรากับลูกชายเรามีอยู่กัน 3-4 คนก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยอาศัย ดินดอนตอนหญ้าเขาอยู่นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนกับบรรยากาศตอนค่ำๆนะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันรอบค่ำเบิดสู่คู่ สู่คนพี่น้องเอ้ยโดย